เวลาเลี้ยวมาแล้วมันจะติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่ติดนะคุณลูกค้าถ้าสมมติว่าใครชนหรืออะไรกระจกไม่หักนะทำการ wrap สีเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นได้ดิสเบรกถึง 4 ล้อ ป้องกันคนเปิดนะคะคันนี้พร้อมกับตัว Airbag ถึง 7 ลูกกันเลยทีเดียวนะ สวัสดีค่ะ พบกับฟอร์ด by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบุ้งพามาชม 4 ประตู Wildtrak นะคะ ที่เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของบุ้งก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Wildtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 164,000 บาท ราคานี้ยังไม่รวม wrap สติกเกอร์ที่เราเห็นทางด้านหลังนะคะอ่ะคันนี้นะ ให้แรงม้าถึง 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ คันนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเอง เดี๋ยวพาดูแบบว่าคร่าวๆก่อนคันนี้ว่าหล่อแล้วโดดเด่นขนาดไหนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างโดดเด่นมากๆเลยนะคะ คันนี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ ก็คือลูกค้าทำการ wrap สีเป็นสีดำนั่นเองค่ะคุณลูกค้าเห็นไหม wrap สีคันนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ ลูกค้าเพราะว่าช่างของเราชำนาญงานมากๆเลยนะคะคันนี้เห็นไหม เพิ่มความสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันสีรถจริง ๆ ของเราด้วย ขับไปที่ไหนก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ซึ่งไม่มีใครเหมือนแน่นอนค่ะคุณลูกค้าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยอ่ะแล้ววันนี้นะมาชมกันว่าแต่งอะไรบ้างแล้วก็ออปชันของเขามีอะไรบ้างนะคะ เราทำการเปลี่ยนฟอนต์กระจังหน้านะคะ เป็นฟอนต์ FORD นะคะทรง Raptor V6 ซึ่งเป็นที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคะคันนี้จริงๆ กระจังหน้าตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะคุณลูกค้าว่าอยากทำเป็นสีไหน แต่คันนี้เขาขอเป็นดำดุทั้งคันเลยนะคะ ซึ่งแบบ เราก็จัดให้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED ทางด้านบนถึง 3 จุดกันเลยทีเดียวค่ะ รูปลักษณ์เอกลักษณ์ซึ่งแบบหล่อมากเลย คันนี้ใส่ชุด Y ในชุด Y นะคะ จะประกอบไปด้วยครอบกันชนหน้านะคะ แล้วก็ซุ้มล้อทั้งหมด 4 ซุ้มเลย จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือจะเป็นด้านล่างนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวปั๊มเข้าไปเป็นคำว่า Y นั่นเอง แล้วก็ตัวเพจตัวนี้นะคะ แล้วก็เราจะเว้นรูไว้ให้ห่วงลากจูงนั่นเอง ถ้าเป็นตัว Wildtrak ค่ะ จะมีห่วงลากจูงถึง 2 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้สามารถลากได้ถึง 3.5 ตันกันเลยทีเดียวนะอ่ะซึ่งแบบ ใช้งานได้จริงๆ เพราะว่าเขาติดกับชัสซีรถนั่นเองค่ะนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบ LED นั่นเองคุณลูกค้าพอไฟ LED สะท้อนโคมออกมานะคะลำแสงจะเป็นแบบนี้ตัว V ซึ่งทำให้ไม่แยงตาคนอื่นเขาด้วย และอีกอย่างหนึ่งไฟเป็นแสงสีขาวนะคุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟ C clamp วิ่งสว่างในตอนกลางวันนั่นเองค่ะนะคะ ไฟสีขาวไม่ต้องกลัวให้สว่างจริง ๆ คือมันสว่างมากๆเลยนะคุณลูกค้า ด้านข้างค่ะ ก็คือจะติดตั้งซุ้มล้อด้วยนะคะ ซุ้มล้อก็คือจะมีเอกลักษณ์กิมมิคของเขาก็คือเป็นสัญลักษณ์คำว่า Y นะคะ อยู่ทางด้านข้างๆด้วยนะคะ ซึ่งแบบ โดดเด่นด้วย แล้วคันนี้ที่เราเห็นล้อใหญ่ๆ โตๆกันไปเลยทีเดียวคุณลูกค้า คันนี้นะคะ ใส่ยางขนาด 35 คูณ 12.5 R20 ด้วยออฟลบประมาณ 24 พอคันนี้ใส่ยางใหญ่ขนาดนี้แล้วนะ ซึ่งเป็นยางแบบสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะคะ แนะนำให้คุณลูกค้าเปลี่ยนปีกนก เพราะคันนี้เปลี่ยนปีกนกเป็นของออปชั่นนั่นเองค่ะทำการยกขึ้น 2 นิ้วนะ เพื่อวงเลี้ยวของเขานั่นเอง คันนี้เปลี่ยนโช้ค เป็นของ Profender ซึ่งมี sub tank สามารถปรับได้ถึง 8 ระดับกันเลยทีเดียวนะ ทางด้านล่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ มันก็ ถ้าเอาจริงๆนะ เราต้องทำการปาดซุ้มล้อนะคะ ก็คือเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า เวลาเลี้ยวมาแล้วมันจะติดหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันไม่ติดนะคุณลูกค้า เพราะว่าช่างของเราชำนาญงานมากๆเลยนะ แต่งเอาง่ายๆเดือนหนึ่งก็ 200-300 คันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าช่างจะไม่ชำนาญ โอเค อันนี้ช่างของเราชำนาญงานมากๆเลยคุณลูกค้าเห็นไหมจัดแต่งแบบซุ้มล้อให้แบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งแบบว่ามองไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเราทำการตกแต่งซุ้มล้อตรงนี้เพื่อให้เลี้ยวล้อเลี้ยวพ้นนั่นเองนะคะเห็นไหมแค่แม็กยางก็หล่อแล้วนะ ขนาด 35 แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะเอาเรื่อง ความนิ่งความเงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 35 จะแบบ ก็เอาไว้ออฟโรดนะลูกค้าคือหล่อนะขับเร็วๆก็อาจจะมีเสียงเข้านิดนึงนะคะ ประมาณนี้แล้วก็กระจกจะบอกว่ากระจกของ Ford นะคะ จะเป็นเหมือนกระจกแบบว่า ถ้าสมมุติว่าใครชนหรืออะไรกระจกไม่หักนะ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยว มันจะไม่มีเฟืองนะคะ ประมาณนี้ ก็คือหักและพับได้เลยนั่นเองค่ะ อันนี้ข้อดีของ Ford นะคุณลูกค้านี่สติกเกอร์เพิ่มเติมข้างๆนะคะ จะเป็นสีเทานมซึ่งตัดกับตัวสติกเกอร์ที่เรา wrap มานั่นเองค่ะนะก็จะดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองอะทางด้านบนเราทำการ wrap ราวหลังคาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะปกติราวหลังคาของเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะคันนี้ทำการ wrap สีเช่นเดียวกันนะคะทำให้แบบว่าเป็นดำดุทั้งคันเลย ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ ปกติเราจะเห็นเป็นเบ้ารองมือจับคันนี้เป็นสติกเกอร์ซึ่งเป็นสีดำ อ่ะเพื่อป้องกันรอยเล็บอีกนิดนึงนะคะ บันไดข้างเดิมๆของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างที่เป็นสีดำแล้วก็ตัดขอบด้วยสีเงินนั่นเองค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ด้านหลังคันนี้ถ้าเป็นตัว Wildtrak ก็จะเป็นได้ดิสเบรกถึง 4 ล้อนะคะ แต่คันนี้นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูโช้คที่บอกว่าเปลี่ยนเป็นของ Profender พร้อม sub tank อ่ะตัวนี้นะคะในทาง ควบคุมเรื่องการขับขี่ด้วย แล้วก็ตัวปีกนกอะค่ะ ควบคุมเรื่อง การกินหน้ายางนะคะ แล้วก็ป้องกันการแบบ ให้เหมือนกับค่าสูงมากที่สุดนั่นเองนะคะ กิมมิกเล็กๆน้อยๆคำว่า Ranger ทางด้านท้ายนะคะ ที่เหยียบขึ้นท้ายรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ไฟท้ายแบบ LED แบบนี้ใส่ครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านหลังนี่ ใส่กันชนเหล็กนะคะ เป็นของ Hamer นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดง มีไฟถอยให้ด้วยเช่นเดียวกันอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger สีดำนะคะ แล้วก็จะมีกล้อง คันนี้มีกล้องหลังนะคะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ทำงานคู่กันกับตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายนั่นเองค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะแล้วก็ที่บอกกุญแจ เดี๋ยวสาธิตให้ดูแล้วกัน กุญแจนะคะ เวลาเราล็อกกุญแจค่ะ เพื่อไม่ให้คนเปิดฝาท้ายเรานั่งนะ โอเค อันนี้เราล็อกฝาท้ายเรียบร้อยแล้วเห็นไหมป้องกันคนเปิดนะคะคันนี้นะเวลาที่แบบว่าคนไหนอะลูกค้าคนไหนที่ไม่ชอบให้ใครมาเปิดฝาท้ายเรานั่งอะค่ะใช้กุญแจตัวเนี้ย ล็อกได้เลยนะเนี่ยมันไม่สามารถเปิดได้เห็นปะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองค่ะตัวนี้นะเราจะมีช่องชาร์จไฟสำหรับสายแคมปิ้งนั่นเองค่ะจะมี ช่องชาร์จไฟขนาด 12 โวลต์และ 230 โวลต์ให้คุณลูกค้านะคะก็คือถ้าเอาจริงๆคือตามเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะมันจะมีแจ้งเตือนไว้ว่าอันไหนสามารถใช้ได้และอันไหนสามารถไม่สามารถใช้ได้นะคะ สีดำซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะตัวนี้นะแล้วเดี๋ยวไงบุ้งจะพาไปดูด้านในนิดนึง แค่จริงๆจะบอกว่าถ้าเป็นแค่ Wildtrak ตัว 6 ออโต้ก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะถึง 8 ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะพร้อมกับตัว Airbag ถึง 7 ลูกกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ภายในอะค่ะจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีส้มไฟตกแต่งห้องโดยสารนั่นเองค่ะนะไฟหน้าแบบสามารถปรับระดับความสูงต่ำของไฟได้นั่นเองนี่ก็คือเขาปรับระดับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีที่วางแก้วค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะคุณลูกค้าคันนี้ เวลาเข้าศูนย์นะคะเข้าเช็คที่ 15,000 นะคะหรือ 12 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคุณลูกค้ามันติดฟังก์ชันบนพวงมาลัยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะต่อให้เป็นพวงมาลัยเบาๆแบบนี้นะคะที่เป็นไฟฟ้า 100% นะแต่เวลาถ้าสมมติเราขับทางไกลอะค่ะนะมันจะหน่วงให้เองนะคะตามความเร็วรถนั่นเองค่ะหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ขนาด 8 นิ้วนั่นเองค่ะเป็นจอดิจิตอลแบบนี้ซึ่งใช้งานง่ายๆโดยเพียงกดปุ่มทางด้านนี้ทั้งหมดนะตัวนี้จะมีโหมดการขับขี่ให้คุณลูกค้าถึง 4 โหมดนะคะนี่หน้าจอกลางนะคะขนาด 10.1 นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้แอร์แยกอิสระซ้ายขวานั่นเองค่ะกระจกตัดแสงเองอัตโนมัติแล้วก็มีช่องเสียบกล้องให้ด้วยนะ อ่ะนี่เกียร์อัตโนมัติ 6 speed ก็จริงนะ แต่ว่ามีบวกลบเห็นไหมสามารถเลื่อนแบบ เป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะคะ เบรกมือไฟฟ้านั่นเองตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว โหมดการขับขี่นะคะ และอีกอย่างนี้ตัวนี้ป้องกันการลื่นไถลนะคุณลูกค้าไม่แนะนำให้ปิดนะคะ เอาไว้ใช้งานเพื่อ save ตัวเราในการขับขี่นั่นเอง เบาะหนัง นี่ แล้วก็จะมีปั๊มตัวโลโก้คำว่า Wildtrak เอาไว้แบบนี้นะคะ ข้างหลังจะมีช่องชาร์จไฟให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่นั่งข้างหลังห้องโดยสารกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นเบาะ ไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางกันเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างที่แบบว่าให้ดูสีดำซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆเลยนะคะคันนี้คือคุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากแต่งแบบไหน หรือว่ามีสไตล์การแต่งเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยากให้บุ้งแต่งให้ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทร 0632391615 เป็นเบอร์บุ้งเองนะคะ แล้วยังไงมีอะไรสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ